ที่เราได้มีโครงการ CIB Love บอกรักในหลวงนะครับ พวกเราได้รวบรวมการ์ดทั้งหมด เจ็ดแสนสองหมื่น ใบนะครับ ได้รวมกันมาแล้วที่ตำรวจสอบสวนกลางนะครับ วันนี้ก็ได้มีการส่งมอบจากทุกกองบังคับการภายใต้กองบัญชาการสอบสวนกลาง ทางผมและผู้บัญชาระดับสูงของกองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นบุรุษไปรษณีย์ที่จะนำการ์ดของพี่น้องประชาชนจากทั่วประเทศนำทูลเกล้าถวายที่พระบรมมหาราชวัง ถวายท่านเพื่อท่านจะได้โปรดอ่านการ์ดที่ประชาชนได้ส่งข้อความส่งบอกรักถึงถึงพระองค์ท่านนะครับ เพื่อพระองค์ท่านได้เป็นร่มโพล่มไทรของประชาชนชาวไทยตลอดไปครับ
หนูรักในหลวงค่ะ
หนูรักพระองค์มากๆนะคะ
หนูรักในหลวงและหนูรักราชวงศ์ค่ะ
ขอให้พระองค์มีความสุขมากๆ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
นอกจากโครงการ CIB Love บอกรักในหลวงนะครับ เราก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมประกวดวาดภาพนะครับ ตามหัวข้อที่ชื่อสืบสานรักษาต่อยอดตามพระราชปณิธาน ส่งเข้าประกวดประมาณพันกว่าภาพนะครับ ก็จะเป็นระดับประถมศึกษามัธยมศึกษา อุดมศึกษา เรามีคณะทำงานคณะกรรมการที่มาให้ให้คะแนนนะครับ มีทั้งตำรวจและภาคเอกชน ทั้งสื่อมวลชนมาช่วยกันให้คะแนนนะครับ จนได้รางวัลชนะเลิศ รางวัลรองชนะเลิศนะครับ ทางผมและผู้บัญชาของสอบสวนกลางเนี่ยก็ได้มอบรางวัลให้กับผู้ได้รับรางวัล ก็จะนำภาพที่ได้รางวัลที่หนึ่งของจากทุกรุ่นอายุนะครับ เข้าไปทูลเกล้าถวายนะครับ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา
ทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวาย
ข้าพุทธเจ้าพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดชขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าจะประพฤติปฏิบัติตน เป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติและประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา ตามแนวทางพระบรมราโชวาทตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ